เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะ เอาใจคนที่ชอบกินปาท่องโก๋ ถ้านึกถึงปาท่องโก๋คุณผู้ชมต้องนึกถึงสูตรการบินไทยใช่ไหมคะแต่ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพแล้วนะคะ เพราะว่าที่สงขลาก็มีปาท่องโก๋สูตรการบินไทยมาขายแล้วค่ะ มาแล้วนะคะปาท่องโก๋ตัวอ้วนๆแน่นๆ กรอบนอกนุ่มในที่สำคัญไม่อมน้ำมันนะคะ ยิ่งได้รับประทานคู่กับนมข้นมันม่วงใบเตยชาไทยโอ้โห บอกได้เลยว่าฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสูตรลับเฉพาะของร้านปาท่องโก๋เด็ดบินไทยเจ้าแรกของจังหวัดสงขลาเลยนะคะ ว่าแต่ทำไมต้องเป็นปาท่องโก๋เด็ดบินไทย มีคำว่าบินไทยต่อท้ายด้วยอ่ะมาหาคำตอบกัน เราเนี่ยก็ได้รับคำตอบจากคุณจเด็ดชูบุญลาภนะคะ เป็นเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าทำงานที่การบินไทยมา 27 ปี ช่วงวิกฤตโควิดค่ะ เลยเข้าโครงการเลิกจ้างไปเลย ซึ่งทางการบินไทยเองนะคะก็ได้ส่งพนักงานให้ไปเรียนสูตรปาท่องโก๋นี่แหละ เพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัว ใช้เวลาเรียน 2 เดือนนะคะ พอกลับมาอยู่บ้านว่างๆเลยตอนนั้นอยู่พักใหญ่เลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจ ลองเปิดขายปาท่องโก๋กับภรรยา ก็ช่วยกันทำนี่แหละค่ะ เปิดได้ 2-3 เดือนนะคะ ปรากฏว่าผลตอบรับดีกว่าที่คิดไว้มากเลยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูที่มาของชื่อร้านปาท่องโก๋เด็ดบินไทยนะคะ ก็มาจากการนำชื่อเล่นตัวเองชื่อเด็ดเนี่ยมาเติมข้างหน้าการบินไทย แล้วตัดคำว่าการออกก็เลยเป็นเด็ดบินไทยอย่างที่ทุกคนเห็นตามป้ายนี่แหละค่ะ ส่วนเคล็ดลับความอร่อยของปาท่องโก๋เด็ดบินไทยอยู่ที่ไหนคุณผู้ชมคะอยู่ที่เทคนิคในการทอด คือความร้อนเนี่ยมันต้องสม่ำเสมอนะคะ จะทำให้ปาท่องโก๋เนี่ยมันกรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยนะ ราคาเนี่ยเขาขายชุดละ 30 บาทเท่านั้นจ้ะ30 บาทเนี่ยจะมีปาท่องโก๋3ตัวนะคะคุณผู้ชม นี่ แจกพิกัดกันเลยดีกว่า ร้านปาท่องโก๋เด็ดบินไทยเจ้าแรกของจังหวัดสงขลานะช่วงเช้าเปิด 6 โมงถึง 9 โมง ด้านข้างธนาคารกสิกรไทยใกล้กับหอนาฬิกานะ ส่วนช่วงเย็นเนี่ยเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็น ยาวไปจนถึง 2 ทุ่มนะ 2 ทุ่มนะ ตลาดวชิราตรงข้ามสถานีวิทยุทหารเรือหยุดเฉพาะวันเสาร์นะคุณผู้ชม เปิด 2 ช่วงเวลานะ เช้าแล้วก็เย็นไปกันได้ค่ะปาท่องโก๋เด็ดบินไทยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ